สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านน้องจาจาพารวยสีมาชมบารมี แม่ตะเคียนค่ะ เพิ่นมีซื้อวางใดกับคุณแม่
แม่ดวงใจ
คุณแม่ดวงใจเด้อค่ะเด้อผู้ใดมีโชคมีลาภ เข้าฝันกะ มาเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นเด้อค่ะเด้อวัดแห่งนี้เพิ่นบ่ได้นั่นดอกค่ะ ผู้ใดจะมาถือศีลก็ได้ค่ะ
ถือศีลสวดมนต์เย็นก็ได้
แมน ได้เมิดค่ะ
ทำทุกวันสวดมนต์เย็นนะ
คุณแม่ดวงใจค่ะนี่ค่ะ แม่ตะเคียน
อนุญาตได้แม่เอ้ย
อนุญาตให้น้องจาจาพารวยทายถ้ำลง
รักสมรักษา
YouTube เด้อค่ะเด้อ เขาฝันลูกหลานมีโชคมีลาภสิมาเฮ็ดบุญน้ำอีกเทื่อนึงค่ะ ให้ได้หลักแสนหลักล้านนะคุณแม่คันบารมีถึง
ขอพรให้สมปรารถนา
นี่ค่ะ คุณแม่ตะเคียนคุณแม่ดวงใจเพิ่นมีน้ำซื้อว่าคุณแม่ดวงใจ
จะได้พวงมาลัยงามๆค่ะคุณนะ
จ้าพวงมาลัยแห้งหรือพวงมาลัยสดคุณแม่คือพวงมาลัยแบบนี้มันบ่เพิ่นมัก
จ้า
พวงมาลัยแบบนี้ค่ะ ซื้อมาถวายเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อผู้ใดมีโชคมีลาภท้ายนี้น้องจาจาพารวยขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่อง เจอกันคลิปหน้า